เพราะอะไร ขนุน ถึงได้ออกลูกติดดินแบบนี้ <laughs> ทุกคน เคย มีขนุนที่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ไหมครับ ออกลูกแบบว่าผลเขาติดดินอะ ขนุนดกติดดินอะ จริงๆแล้วดกมากเลยอันนี้ผมก็ ฟันทิ้งเพื่อที่จะให้ลูกเขาสมบูรณ์นะครับ ติดดินเลยอะ ขนุนติดดิน หอมไอดินการ์เด้น มีขนุนที่บ้านแบบเนี้ย ทุกคน ทำไมเขาเป็นแบบนี้ครับ บนต้นก็มีนะลูกใหญ่ด้วย บนต้นก็เคยมีครับ ลูกใหญ่ด้วยแต่ว่า ผมแต่งเพื่อที่จะได้เก็บผลผลิตให้ง่ายๆนะครับก็จะเอาไว้แค่สีลูกข้างล่างข้างบนผมก็ตัดทิ้ง แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเอาลูกไว้ข้างบนเพราะว่าข้างล่างแบบนี้มันไม่มีครับทุกคน มันเพิ่งมีแบบนี้ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะเขาทำไมเป็นแบบนี้ แล้วก็ดกซะด้วยสิจริงๆแล้วมันเยอะนะเห็นไหม เห็นตรงที่ผมตัดทิ้งไหมเนี่ยตามกิ่งตามแขนงอ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นสิบสิบลูกเลยนะ ก็เอาไปทำกับข้าวกินนะครับไปทำซุปขนุนทำอะไรแบบเนี้ยเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เอาไปจิ้มน้ำพริกอะไรประมาณเนี้ย คือตั้งแต่ปลูกมาเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่ช่วงเนี้ยเขาจะชอบออกลูกบริเวณโคนต้นแบบนี้ นะครับ ผมก็เอาต้นดีปลีมาปลูกครับ <laughs> เอาไว้ใส่ผัดเผ็ดครับต้นดีปลี ครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมทำไมเขาเป็นแบบนี้เอ่ย <laughs> โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ แต่บนต้น 4-5 ลูกผมเก็บลงมาหมดแล้วครับผม รุ่นอันนี้เป็นรุ่นล่าสุดผมก็เลยลองให้เขาอยู่ข้างล่างที่ มันจะได้กินไหมมันจะแคะแกนไหมที่มันออกลูก โคนต้นลูกติดดินแบบเนี้ยจะได้กินไหมปรากฏว่าจะได้กินนะครับลูกใหญ่มากแล้วเนี่ย ให้ดูได้นะ มือมันขนาดนี้ ลูกใหญ่มาก เนี่ยมือมันอยู่อย่างเงี้ย โชคดีไปของทุกคนนะครับฝากคนละหนึ่งคอมเมนต์เขา ทำไมเขาชอบออกลูกอยู่อย่างข้างล่างแบบนี้ติดดินครับสวัสดีครับ